ไอซ์ ปรีชญา เคลื่อนไหวเหมือนจะดีขึ้นตอนนี้แย่มากแต่กำลังจะดีขึ้นแล้วพร้อมประกาศสถานะโสด คนสนิทและแฟนคลับแห่ส่งกำลังใจ จากกรณีที่ก่อนหน้านี้ ไอซ์ ปรีชญา โพสต์ภาพหน้าจอสีเทาพร้อมแคปชั่น I'm taking my time I love you all ที ซี Let me tell you why Because I did all my best ใช้เวลากับตัวเองรักทุกคนนะ ให้บอกนะว่าทำไมเพราะฉันทำดีที่สุดแล้ว และยังใส่เพลง Logic หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ สองเจ็ดสาม แปดสองห้าห้า ก็ทำเอาหลายคนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และช่วยกันคอมเมนต์ให้กำลังใจ ล่าสุดทางด้านสาวไอซ์ ปรีชญาก็ได้โพสต์ภาพตัวเองที่ยิ้มแย้มสดใส พร้อมแคปชั่น ก่อนหน้านี้ก็แฮปปี้ดีนิกเหมือนจะดีขึ้นตอนนี้แย่มากเลยแต่กำลังจะดีขึ้นแล้ว because I'm single year now I know God sent you a person just to teach you a lesson to grow เพราะฉันโสด ใช่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าพระเจ้าส่งคนมาให้คุณเพื่อแค่สอนบทเรียนเพื่อเติบโต พี เอส You are stronger than you think just dare to make a decision even sometimes it hurt. Know that no pain no gain in this life. ทำดีกับคนที่ไม่มีวันที่จะหันหลังให้เราไม่ว่าเราจะเป็นยังไงก็ตาม บทเรียนสำหรับตัวเองคือ การที่เราได้เกิดมาตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ใช้ชีวิตเราให้ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่กำลังท้อนะ ถ้าได้อ่านข่าวของไอซ์นะคะ ถ้าคุณว่ามันหนักมันก็หนัก แต่จงจำไว้อย่างหนึ่ง พ่อและแม่ คือ บุคคลที่จะไม่มีวันหันหลังให้เราคนที่เข้ามาในชีวิตเข้ามาและจากไปตามกาลเวลา พ่อกับแม่เองก็เช่นกัน หากใครเป็นโรคนี้อยู่บ้าง โรคซึมเศร้า Major Depressive Disorder ทักมาคุยกันได้นะ ไว้จะเปิดเพจคุยสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาโรคเดียวกับไอซ์ดีไหม ถ้าใครเห็นด้วยคอมเมนต์ทีนะจะได้ทำ เผื่อว่าจะได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันบ้าง ถ้าไอช่วยได้ก็ยินดี ใครช่วยไอได้ก็ยินดีเช่นกัน บางทีระบายกับคนไกลตัวมันก็ดีนะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสู้สิวะอีไอ